ท่านผู้ชมเห็นกล่องอันนี้ไหมกล่องฮาโลวีนนะฮะเหลืออีก10ชั่วโมงเท่านั้นจะเลิกขายฮาโลวีนนี่มัน31ตุลาใช่ไหมวะอันนี้มันผ่านมาเดือนกว่าแล้วกล่องนี้มันอยู่มาเดือนกว่าแล้วหรือมันเพิ่งอยู่แต่ว่ามันตั้งชื่อว่าฮาโลวีน
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่น OPHTUS นะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม
ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 IDM ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับดีป่ะไม่เคยเห็นใครเปิดเลยมันมีบวก8ด้วยไหมไอคอนคัด10ชื่อและบวก8 3ปีอ่ะแล้วก็อะไรเนี่ยเอ้ยพันล้านคูณ5เลย5,000 ล้านเลยเฮ้ยทำไมมันของมันดูดีจังวะแต่ว่าข้างล่างนี่อย่างกากเลยนะครึ่งบนมันจะมาสัก1ชิ้นไหม10กล่องบวก3ก็คือ13กล่องราคา400บาท3ชุดประมาณ 1,200อ่ะก็จะได้ประมาณ40กล่องได้อันบนสักอันหนึ่งก็คุ้มแล้วมั้งบวก8สักอันหนึ่งอะไรเงี้ยนี่มันปี GRTTTC เลยนะกล่องขายฝันนะเข้มปีเหรอใช่เหรอจานอย่าเอาเงินไปทิ้งเลยอุ้ยเป็นห่วงด้วยว่ะเอาเรื่องมีคนเป็นห่วงผมด้วยเหรอลองสัก3ชุดไหม 1,200 5,000 ล้านมาก็แบบเฟี้ยวนะกูแอคเลยอ่ะกูแบบเฮ้ยมือดอง5,000 ล้านอะไรเงี้ยแล้วก็บวก8หน่อยป่ะ3ปีอ่ะปีไหนก็ได้อ่ะแล้วก็ไอคอนอ่ะอีก10ชั่วโมงมันจะเลิกขายนะท่านผู้ชมผมบอกเลยมันอาจจะเป็นแบบว่ากล่องที่คนมองข้ามไงพอผมเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วคลิปออกไปเนี่ยเฮ้ยคนจะมาตามซื้อมันซื้อไม่ได้เลยไงกูคุ้มอยู่คนเดียวแล้วในเซิร์ฟอ่ะคือในเซิร์ฟไม่มีใครซื้อไม่มีใครเหลียวแลเลยเว้ยท่านผู้ชมทุกคนแม่งเปิดกิจกรรมหมดซึ่งผมรู้สึกว่ากิจกรรมแม่งกากไงไม่แจกไอคอนกูไม่เปิดกูเอาไอ้นี่บวก8และไอคอน กูใส่เลย 1,200 ไปยังเทมเลยครับคนจริงอ่ะเขาไม่ต้องอะไรมากมายเว้ยคนจริงเขาซื้อเลย เขาไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละว่าแบบเฮ้ยเกลือเปล่าอะไรเงี้ยคือถ้ามีความมือทองอ่ะกูก็คุ้มทุกอย่างอ่ะคือถ้าใจเราคิดว่าคุ้มอ่ะยังไงเราก็คุ้มเว้ย ผมบอกแค่นี้ว่ะดูดิมันดูดีจัดๆไปเลยอ่ะไอ้5อันบนอ่ะไอคอนคัด10ชื่อเลยนะไม่ใช่ไอคอนไก่ๆกะโหลกกระโปกกะโหลกกะลามันเป็นอะไรที่แบบแจ่มจัดๆแต่อันแบบว่าโอ้โหที่เหลือนี่กากเหี้ยๆเลยเปิดทีละ10ไปก่อนเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเปิดใหญ่มันตั้งตัวฮะมาแล้วฮะ จังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยทำไมมันซ้ำกันเยอะจังวะ โอ้โหไม่ซ้ำกันทุกอันเลยมึงล็อกปะเนี่ย โอ้โห200 ล้าน โอ้โหเหี้ย200 ล้านโอ้โหแม่งมาอยู่2อย่าง โอ้โหมาอยู่2อย่างจริงวะโอ้โหมึงไม่มีอันอื่นเลยไอ้เหี้ยกูว่ามึงล็อกแหละอันนี้อันล่างสุดเลยเปล่าวะ6อันอะเลยแบบเหี้ยจริงอะอันล่างๆหรือว่าจะสลับกันมาแบบ5-6อันล่างสลับไอ้เหี้ยไม่มีเลยเว้ยแม่งล่างสุดทั้งนั้นเลยอะล่างสุดล้วนๆกดไปอีกสักทีดิ โอ้กูเริ่มหมดหวังว่ะ20 85บวก5 20ดาบโอ้โหแม่งอันล่างมารัวๆ ท่านผู้ชม มันจะหลั่นมาสักอันก่อน หลั่นมาอันบนสักอันเตอะ อันเดียวก็ดีใจละ 1,200เฮ้ยเพื่อนขออันนึงเตอะ 1,200นี่เติมแหม300นี่โอ้โหได้ฟินเลยนะ พี่เติมอีก300นี่ได้ฟินเลยนะโอ้โหนี่กูไม่ได้ฟินนี้อะไรเลยเพื่อน1,200แม่งหายเร็วมากเลยโอ้ยยุคนี้แบบเงินหายเร็วเกินว่ะนี่ไงไตเนี่ยเค็มขึ้นตาเนี่ยเฮ้ย1,200นึกว่าจะไม่ได้เปิดนานกว่านี้วะอันนี้คลิปสัก2 นาทีอะผมว่านะ คลิปสัก2 นาทีก็บุญแล้วเฮ้ยอันนี้แปลกใหม่ไม่เคยมา โอ้โห2 ล้าน จะมาไหมเนี่ย ไอเนี่ยมาเยอะสัสๆมาแล้ว10 อันแล้ว โอ้โหสลับกับบวก5นี่แหละ11 อัน12 อัน13 อันโอเค โอ้โหของจริงเหี้ยๆเลยวะกล่องปาฏิหาริย์วะ โอ้โห โอ้มาอีกแล้วว่ะ14 อัน15 อันไม่ใช่15 อันนี่ไงตามคำขอ16 อัน โอ้โหดับ20ไม่ผ่านจากไอ้พวกนี้เลยว่ะ อันบนมาโอ้0 อัน โอเค นึกว่าจะมาสักอันหลั่นมาสักอันมามีสักอันน่ะโอ้โหมันเกินไปเด้อคืออย่าว่าแต่ครึ่งล่างเลยเหี้ยมันมาอันสุดท้ายแม่ง17 อันน่ะอันกากสุดมึงมา17 อันเลยเหรอมึงทำ rate มาแบบว่า rate โอ้โหไม่คิดว่าจะขนาดนี้เนี่ยคือคิดไว้แล้วนะว่า rate มันจะเหี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะเหี้ยขนาดนี้วะมันเหี้ยเกินอ่ะกูจะไม่เปิดแพ็คในเกมอีกต่อไปแล้ววะกูจะไปเปิดแต่กิจกรรมเท่านั้นวะถึงมันจะน่าเบื่อสักแค่ไหนผมก็จะเปิดแต่กิจกรรมวะเนี่ยมึงเปิดไปเถอะ17 ใบเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ คือมันมีแต่ปีกากอะการ์ดกากอะกากทุกอันน่ะคือถึงจะได้ตัวที่เก่งที่สุดใน17 ใบนี้อะแม่งก็ยังกากอยู่ดีอะ เอาตัวที่เก่งที่สุดในแพ็คพวกเนี้ยมาอันดับ1ของ VDR เนี่ยแม่งก็ยังกากอยู่ดีเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห เนี่ยครับ นี่แหละครับจุดจบของคนที่แบบว่าไปห้าวกับพี่เขาครับ โอ้โหเงินได้มาแค่นี้